สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยในรายการ ซิตี้โฟกัส ครับ วันนี้ ซิตี้โฟกัส มีเรื่องราวของงานฝีมือและภูมิปัญญาเชิงช่างไทย ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับมีชื่อเสียงเป็นที่เลื่องลือไปทั่วโลกเลยนะครับมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน เราไปติดตามกันเลยครับ สินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ หรือ OTOP นับเป็นการสืบสานภูมิปัญญาของไทย ในการนำเอาของดีของเด่นของแต่ละชุมชนออกมานำเสนอต่อสังคม ปัจจุบันนี้สินค้า OTOP ได้พัฒนาจนถึงขั้นก้าวไปในตลาดโลก เป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติ สร้างรายได้กลับสู่ประเทศและพี่น้องชุมชน
เป็นที่น่ายินดีนะคะว่าพี่น้องชาวชุมชนนั้นเนี่ยได้พยายามคิดค้นสินค้าต่างๆที่ผลิตภัณฑ์จากฝีมือแรงงานของเขาเองนะคะแล้วก็ร่วมกับบริษัทร้านค้าต่างๆหรือโรงงานต่างๆที่ร่วมทำกิจกรรมด้วยกันเพื่อออกมาเป็นสุดยอดของ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ทุกสำนักงานเขตทั้ง50สำนักงานเขตนั้นจะคัดสรรสุดยอดของ1ตำบลผลิตภัณฑ์เป็นของที่เราจะเห็นได้ว่าขณะนี้เรามีการลงทะเบียนถึง 1,700 กว่ารายแล้วนะคะ
และนี่ก็คือตัวอย่างของสินค้า OTOP อีกชนิดหนึ่งที่มาขึ้นทะเบียนกับทางกรุงเทพมหานคร และได้รับการคัดสรรให้เป็นหนึ่งในสุดยอดสินค้า OTOP เป็นการนำเอาภูมิปัญญาช่างไทยแบบดั้งเดิม มาผสมผสานกับเทคนิคสมัยใหม่ ในการประดิษฐ์ทำให้ได้งานที่มีความสวยงาม มีคุณภาพ สร้างงานสร้างรายได้ นับเป็นธุรกิจขนาดย่อมของชุมชนที่น่านำไปเป็นตัวอย่างครับ
จากเดิมที่เรามีวางจำหน่ายแค่ไม่กี่จุดนะครับ ตอนนี้เราก็มีวางเพิ่มเป็น 10 จุดในกรุงเทพครับทำให้ยอดจำหน่ายดีขึ้นฮะแล้วก็คุณภาพชีวิตของน้องๆที่อยู่ที่นี่ฮะก็คือก็จะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น อยากจะเชิญชวนนะฮะกลุ่มผู้ผลิตที่เป็นกลุ่มเล็กๆหรือใหญ่ๆก็ดีฮะอยากให้เอามาแจ้งทางเขตนะเรามีผลิตภัณฑ์อย่างนี้นะฮะก็ให้เขตช่วยสนับสนุนเขาจะคัดสรรให้เราได้ลงประกวดโอท็อปในครั้งต่อไปครับ
สินค้า OTOP อาจจะมีจุดเริ่มต้นเล็กๆจากการรวมตัวกันในชุมชนนะครับ แต่ถ้าได้รับการพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมอย่างจริงจังก็สามารถก้าวไกลไปสู่สากลได้ด้วยละครับสำหรับช่วงกรุงเทพในฝันวันนี้คุณกอบการส่งอีเมลมาบอกว่าอยากให้กรุงเทพมหานครนั้นมีสะพานลอยคนข้ามที่สวยงามแล้วก็สะอาด คุณกอบการได้รับเสื้อสวยๆจากรายการ ซิตี้โฟกัส นะครับคุณผู้ชมส่งความเห็นเข้ามาได้เลยนะครับว่าอยากให้กรุงเทพมหานครของเราเป็นอย่างไรบ้างในช่วงกรุงเทพในฝันและกลับมาติดตามรายการ ซิตี้โฟกัส ได้ใหม่ในวันจันทร์และวันอังคาร เวลา 10:30 น.ทาง ITV วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ